สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายให้กระจ่างนะครับ เกี่ยวกับ skill จิต หรือว่าพวกเกี่ยวกับอะไรจิตๆเนี่ยนะครับ วันนี้เราก็จะมา เดี๋ยวเราเอาช่วงแรกนะครับ ผมจะพาเดินไปที่ปากลานนะครับ <coughs> คือมีหลายคนถามมาว่าส่วนมากนะ skill จิต จิต14แล้วได้ skill เลยไหมอะไรอย่างนี้ผมก็บอกว่ายังไม่ได้นะครับ ต้องไปเวลเก็บดวงจิตนะครับ เดี๋ยวผมจะ บอก ให้ฟังนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ขออนุญาตเดินก่อนนะครับ อันนี้คือใครที่ยังไม่รู้ทางก็ดูคลิปนี้ก็น่าจะรู้แล้วนะครับ map วินโดเนียนะครับ ตืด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  คือตอนนี้ผมกำลังเก็บ skill เดจาวูอยู่นะครับ ได้ระดับ4แล้ว แต่ขาดดวงจิตอีกแสนกว่าดวงครับ ได้ระดับ5นะครับ ก็จะเอาสักระดับ5พอแล้วครับ ไม่ใช่ว่ามันระดับ5แล้วโหดนะมันผมขี้เกียจ <laughs> เอ้ยใกล้ถึงแล้วครับ วาร์ปบนแล้วครับ เดินไปเรื่อยนะครับ เจอบอสก็ระวังตายด้วยนะครับ โอเค เราก็มาถึงประการ ไร้ตะวันแล้วนะครับ ใช่ปะ เย้ ก็ สมมุติคนที่จิต14แล้วยังไม่มี skill จิตนะครับ เราก็ มาที่นี่นะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ ไม่รู้ GM เขาจะให้กดยากๆทำไมนะ ตอนแรกผมก็กดไม่ถูกหรอกนะ ตรงนี้แล้วนะครับ แล้วก็ขึ้นไปชั้น2 กดลงประตูซ้ายประตูขวาก็ได้นะครับ นี่ มันก็ จะมาตรงที่เราเก็บเลเวลนะครับ หรือเก็บดวงจิตเองเนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับ ตี monster มันจะได้ดวงนะครับ ผมไม่น่าจะตีไหวอะ อยากตียัง ไม่ไหวครับ ไม่ไหว แล้วสมมุติเราเก็บ เดี๋ยวผมจะขึ้นตารางดวงให้นะครับว่า skill จิตระดับ1ต้องเวลเท่าไหร่จิตเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นมาให้นะครับ พอสมมุติเราเก็บ skill จิตเนี่ย เดี๋ยวผมกดให้ดูนะ นี่คือ ทักษะ ไม่ใช่ทักษะจิตอาชีพนะครับ ผมมี 15 รอบ ซึ่ง 15 รอบก็ได้ระดับ 5 นะครับ คือดวงมันจะตันแล้วแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะ ดวงมันจะตันอะ ที่ skill จิต ระดับ5นะครับถ้าจิต15สมมติผมจิต เนี่ยคือจิต1ถึง14ธรรมดานะครับ แบบจิตทั่วไปอ่ะมันจะขึ้น1นะครับ เราต้องไปเวลให้มัน99แล้วไปจิตใหม่ มันจะกลายเป็นระดับ2นะครับ 2 3 4 5 ไปเรื่อยๆนะครับ ตันถึง55ครับ ก็ พอ ระดับแรกนี่ผมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่ 11,200ครับ แล้วเราก็มา กดที่เรียนทักษะแห่งจิตอาชีพนะครับ แล้วก็เรียนทักษะเลยนะครับ อันนี้ผมระดับ5ไง ก็มี 1,900 ดวง โอ้โห เวลยาวครับ ก็ ใครสงสัยอะไรถามได้นะครับ คืออยากได้ skill จิตอาชีพ base เรามาเล่นวีมันก็ไม่ได้นะครับ มันต้องไปเล่น base นะครับ เล่น base แล้วก็จิต base นะครับ คงเข้าใจแล้วนะครับ คือสมมติผมเป็นวิอยู่เงี้ย ผมจิต กดจิตวิปั๊บมันก็กลายเป็น16นะครับ ถ้าเราไปจิต base มันก็วิไม่ขึ้นนะครับ แต่ base ขึ้น ก็ตามนี้เลยครับ ก็ใครสงสัยอะไรก็ถามได้ครับ ขอบคุณครับ